เริ่มต้นงานของเราวันนี้ที่ 8 โมงครึ่งบรรยากาศค้าขายภายในร้านวันนี้ก็เรื่อยๆ ออกยุ่งๆ นิดหน่อยเป็นบางเวลา แต่ก่อนที่เราจะไปดูบรรยากาศค้าขายภายในร้าน เดี๋ยวเราจะมาเปิดร้านแล้วก็ทำความสะอาดร้านกันก่อนค่ะ วันนี้พ่อค้าชวนทำความสะอาดร้านยกใหญ่ Big Cleaning Day 1 เดือนทำหนึ่งครั้ง พ่อค้าบอกว่าต้องได้ฤกษ์งามยามดีทำความสะอาดร้านทำความสะอาดร้านแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าหยากไย่ขึ้นเต็มร้านเลย หน้าที่นี้หลักๆ ก็ต้องยกให้พ่อค้าเขาเลยค่ะ ปัดหยากไย่ใช้ความสูงของตัวเองให้เป็นประโยชน์ รับหน้าที่ปัดหยากไย่บนเพดานไปทั้งร้านเลย ส่วนแม่ค้าก็ปัดฝุ่นแล้วก็ถูพื้นแล้วก็ปัดหยากไย่ด้านล่างค่ะสำหรับหยากไย่ที่ร้านนี่ก็คือขึ้นเร็วแล้วก็ไวก่อร่างสร้างตัวกันแทบทุกวัน ไม่รู้ที่อื่นเป็นเหมือนร้านเราบ้างไหมคะทุกคนหยากไย่ขึ้นเยอะไหมหรือเป็นยังไงกันบ้าง ส่วนพ่อค้านี่คือปัดแทบทุกอาทิตย์บางทีก็ไม่ปล่อยให้ถึงเดือนนะคะ เพราะว่าพ่อค้าบอกว่าเห็นแล้วก็ขัดหูขัดตาค่ะ ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ รกรุงรังเต็มร้านไปหมด พอเราทำความสะอาดร้านกันเสร็จ ก็มีของมาลงของที่สั่งไปเพิ่งจะมาลงวันนี้ step แรก step เดิมของเราเลยก็คือ แกะพลาสติกชิ้นใหญ่ ๆ เข้ามาเติมในร้านก่อนค่ะ เพราะว่าพลาสติกชิ้นใหญ่ ๆ จะกินพื้นที่ในร้านแล้วก็เกะกะทางเดินลูกค้า นี่เลยค่ะพ่อค้าเติมไม้แขวนแม่ค้าก็เติมพวงตากผ้ากลม แปรงล้างห้องน้ำครุถังกะละมังพลาสติก มาค่ะ มาดูบรรยากาศค้าขายภายในร้านวันนี้ดีกว่า วันนี้เรามีลูกค้าเจ้าใหญ่ 3 เจ้าเลยนะคะ มาเหมาของที่ร้านไป เจ้าแรกก็นี่เลยค่ะ ที่เรากำลังจัดของใส่ถุงให้ลูกค้าอยู่ ลูกค้าเจ้านี้บอกว่ากำลังจะเปิดร้านขายอาหารตามสั่งค่ะ ก็เลยนึกถึงร้านเราต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ลูกค้าบอกว่านึกถึงร้านเราเป็นร้านแรก อยากจะมาซื้อของเข้าร้าน ซื้อแล้วก็เหมาของไปเยอะเลยค่ะ โดยเฉพาะจานที่พ่อค้าโชว์เมื่อกี้ เวลาลูกค้ามาเจอจานที่เป็นเซตเป็นแพ็กเกจที่สวยๆ ลูกค้าจะเหมายกแพ็คยกโหลไปแบบนี้เลยค่ะทุกคน นอกจากนั้นลูกค้าก็ยังซื้อจิปาถะค่ะ ตะกรงตะกร้าตะเกียบ ช้อน กระปุกข้าว ไม้จิ้มฟัน แล้วก็เหยือกน้ำอุ้ยเยอะเลยค่ะทุกคน ต้องขอขอบคุณลูกค้าวันนี้มากๆนะคะ ส่วนเจ้าที่ 2 ก็ลูกค้าประจำนั่นค่ะ ต่างอำเภอ ซื้อของไปขายต่อ แล้วก็เจ้าที่ 3 ก็ต่างอำเภอเหมือนกัน ซื้อของไปขายต่อ วันนี้โชคดีมากๆ ขอบคุณลูกค้าทุกคนมากนะคะ พอเราเคลียร์ลูกค้าล็อตแรกออกจากร้านเสร็จ เราก็แยกย้ายเอาของเข้ามาเติมกันต่อ โซนตรงนี้แม่ค้าก็กำลังเติมกาวดักหนู ยาเบื่อหนู กาวดักแมลงวัน ชอล์กขีดมด แล้วก็อาหารปลา ปลอกคอหมา หลายสิ่งหลายอย่างเลยค่ะ และสำหรับล็อตนี้ของมาลงเยอะค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ ตัดคลิปให้ทุกคนได้ดูว่ามีของอะไรมาลงบ้าง แล้วก็เอาภาพบรรยากาศในการเติมของมาให้ทุกคนได้ดูกัน คลิปนี้เราก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะทุกคน ยังไงฝากติดตามเราต่อพรุ่งนี้ด้วยนะคะ พรุ่งนี้เราจะเอาคลิปบรรยากาศในการเติมของวันที่ 2 มาฝากทุกคนด้วยค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ